นะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามเรื่องราวของเจอรี่กันดีกว่านะครับ เรื่องราวเป็นยังไงครับ เกิดขึ้นที่ไหนเมื่อไหร่เชิญครับ
ก็เกิดขึ้นที่หน้าบ้านหน้าบ้านเลย
อืม
ก็ ในหมู่บ้านเลยหมู่บ้านหนูเนี่ยก็จะเป็นหมู่บ้านแบบเป็นหมู่บ้านจัดสรรนี้ใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็ในในซอยเนี่ยจะเป็นบ้านจะหันหน้าตรงข้ามกันเนี่ย แล้วบ้านนี่ก็คือเป็นแบบเพื่อนบ้านซึ่งก็คุ้นเคยกันกันดีอะค่ะ แล้ว บ้านไหนก็จะมี มีป้าคนหนึ่งซึ่งได้ได้สามีเป็นฝรั่งอะค่ะ สามีเป็นฝรั่งก็คือฝรั่งคนเนี้ยเขาจะชอบอยู่ตรงระเบียงเป็นประจำ แล้วระเบียงบ้านเนี่ยเขาคือเขาจะหันหน้าตรงกับประตูรั้วบ้านหนูพอดี ก็เป็นแล้วรั้วอ่ารั้วบ้านหนูกับกับบ้านเขาเนี่ย กับระเบียงบ้านเขาก็คือไม่ไกลกันมากระหว่างซอยบ้านเนี่ย ก็แคบๆแค่รถยนต์คันหนึ่งสวนกันพอดีอะค่ะ
อื
ก็ทำให้ระหว่างที่เขายืนอยู่บนระเบียงบ้านกับอยู่ตรงประตูเนี่ยก็คือจะสามารถคุยกันสื่อสารกันรู้เรื่อง
ม อืม
ตอนเช้าเช้าเนี่ยเวลาจะออกจากบ้านเนี่ยออกไปทำงานเนี่ยก็จะเจอฝรั่งคนเนี้ย อ่าเราจะเรียกเขาว่าป๋าคือเจอว่าป๋าเนี่ย
อืม
อ่าอยู่ที่หน้าระเบียงทุกทุกวันเลยมาอาบแดดมาตามภาษาฝรั่งเนี่ยใช่ไหมคะ พอตอนเช้าเวลาพวกหนูออกออกไปทำงานเนี่ยเขาจะบอกว่า เออเขาจะเรียกผมว่าพวกหนูว่า children children you working เหรอเป็นการทำงานเหรอแล้วก็ใช่ก็ทักทาย good morning กันไปตามภาษาค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้อยู่ทุกวัน ก็คือได้ได้รู้จักกันนะคะแล้วทีนี้ อ่าไอ้ซอยบ้านหนูอะ อ่าหลังบ้านเนี่ยก็จะเป็นถนนตัดใหม่ ตัดใหม่เลยก็คือหรือว่าอ่าพี่เจ้าของบ้านเขาจะเจาะประตูหลังบ้านออกมา แล้วทีนี้อ่าหน้าบ้านเนี่ยเราจะไม่ใช้แล้วเราจะไปใช้ประตูหลังบ้านแทนซึ่งว่ามันค่อนข้างที่สะดวกกว่า แล้วหนูก็จะไม่เจอกับป๋าคนนั้นก็นานแล้วนะประมาณสองสามเดือนสองสามเดือนได้อะค่ะ
อืมครับ
คือหนูจะใช้ประตูหลังซึ่งซึ่งจะไม่ผ่านบ้านป๋าเป็นประจำเลย ก็คือออกจากบ้านไปเรื่อยก็จะไม่เจอกัน แล้ว คืนวันนั้น ก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เองอะค่ะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว หลังจากไปดูบอลกลับมา พอไปดูบอลกลับมาจากกับเพื่อนเนี่ย ก็จะเลิกประมาณตีสองอะค่ะตีสองพอเราดูบอลเสร็จแล้วเพื่อนก็มาส่งมาส่งที่บ้าน ขับรถมาส่งที่บ้านเลยแล้วก็ เออ ล่ำลากับเพื่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือช่วงเวลานั้นนะเป็นเวลาที่กำลัง จะเปิดประตูบ้านเข้าไปคือ ประตูบ้านคือคือประตูหลังบ้านเนี่ยเปิดเข้าไปปรากฏว่าข้างในมันล็อกนะคะพี่
อืม อืม ครับ
นี่มันล็อกประตูด้านในซึ่งเราก็เข้าไปเราต้องอ้อมไปเข้าหน้าบ้านซึ่งจะต้องผ่านบ้านป่ากับป่าเนี่ย
อืม เออ ๆๆอืม ครับ
คือฝรั่งคนเนี้ย อยู่แล้ว
อืม
แล้วเพื่อนก็กลับไปแล้วด้วยเออเราก็ต้องอ้อมอ้อมไปไปอีกซอยนึงเพื่อจะเข้าไปในซอยหน้าบ้าน
อืม
ก็เดินเดินแต่เพื่อนก็ไม่คิดอะไรมากอ่ะ ก็เดินไปเรื่อยๆเพราะมันเป็นซอยที่คุ้นเคยกันดี เวลาก็คือเคยกลับบ้านเวลานี้เวลาดูบอลก็จะกลับเวลานี้ประจำอย่างเงี้ยก็เดินเดินเข้าเข้าซอยหน้าบ้าน อืมพอเข้าไป ถึงพอเดินไปเรื่อยๆก็จะถึงบ้านป่าคนนี้คือคือใกล้ใกล้ใกล้ถึงบ้านหนูละ ก็ได้เดินเข้าไป ก็รู้สึกว่าเหมือนมีคนมามองที่ระเบียงซึ่งเราเราระเบียงบ้านป่าคือจะมีคนมายืนอยู่ลักษณะที่ว่า
อืม
เป็นฝรั่งไม่ใส่เสื้อนะก็คือก็ก็รู้สึกว่ายืนอยู่แต่ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากมายก็เลยเดินเข้าไปที่ รั้วบ้านหนูอะ
เออเออ
ซึ่งตรงข้ามกับระเบียงที่ป่าแกยืนอยู่อะนะ
อืมครับ ตอนนั้นกี่โมงกี่ยามครับเจอรี่ครับ
ตีสองตีสองประมาณตีสองสิบห้าแล้วอะค่ะ
อืมตีสองกว่าแล้ว
ก็ตีสองกว่าค่ะเพราะว่า
อืมครับ
บอลเลิกก็ประมาณตีสอง
อือฮึ
พอเพื่อนมาส่งก็ประมาณตีสองสิบห้ากับตีสองครึ่งเนี่ยค่ะ
อืมอืม
เวลาเวลาจุดราวๆเนี้ยจ้ะ
อืมครับ
ก็ก็เปิดประตูก็หากุญแจอยู่ เมื่อทำไมด้วยความที่แบบว่าเราหากุญแจเงี้ยก็อืมหาไปเรื่อยๆหนูก็รู้สึกว่ามีใครมองอยู่ที่ระเบียงก็หันไปอ๋อก็เจอป่าคนเนี้ยซึ่งตอนนั้นเราไม่คิดอะไรเลย
อืม อืม
คือเขาจะอยู่ในลักษณะที่แบบว่าเหมือน เหมือนคนที่ยืนอยู่เอามือข้อศอกเท้ากับระเบียงแล้วจะมองมาทางหนู
อ
หนูว่าเออด้วยคืวามที่คุ้นเคยถามว่าทำไมยังไม่นอนอีกหรอ
ม อืมครับ
ทำไมคุณยังไม่นอนอีกล่ะ
อืม
แกก็บอกว่าแกก็พูดนะพูดกลับมาแบบว่าร้อนฉันร้อนมากเลยอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
เออว่าอ้าว ร้อนร้อนคุณไม่นอนนอนไม่หลับเลยทำเขาก็บอกว่าเขาเห็นเขาร้อน เขาร้อนถามว่าก็สังเกตเสียงเขาเป็นเสียงที่ค่อนข้างที่ว่าค่อนข้างจะแหบคนไม่สบายอะพี่
อืม
เวลาไม่สบายคนจะเสียงแหบใช่ไหม
เสียงแหบๆหน่อยครับ
ก็ถามว่า ก็ถามว่าอ้าว ทำไมทำไมดูเสียงแหบจังเลยล่ะ
อืม
มันเขาบอกเขาไม่สบาย เขาว่าอ้าวไม่สบายทำไมคุณไม่ทำพักผ่อนล่ะทำไมคุณมาอยู่นี่แบบว่าตีสองแล้วนะอะไรเงี้ย
อืมอืม
เขาก็เขาก็เฉยไปเฉยไปยาวเลย เออเราว่าอืมไม่เป็นไรคุณก็พักผ่อนกันนะเข้าบ้านก่อน
อืมครับ
ขณะที่จะจะไขประตูเข้าบ้านเขาก็พูดกลับมาว่า อืม children เขาจะเรียกหนู children ไง children
อืมอืมอืม
you no good แล้วนะเขาอ้าวทำไมอ่ะเพราะว่าอยู่กลับบ้านผิดเวลานี่มัน
อ่า
last time นะ
อ๋อ
อยู่กลับบ้านผิดเวลาอ๋อ
อืม อืมอืมอืม
ผมว่าไม่เป็นไรหรอกก็คือนึกว่าเขาแซวเล่นไงคือว่าเขาแซวเล่นก็บอกว่า
อืม
อ๋อไม่เป็นไรหรอกฉันไปดูบอลกลับมา
อืม
เขาก็ไม่พูดอะไรแต่ว่างั้นโอเคนะงั้นเข้าเข้าบ้านก่อนนะเข้าไปนอนก่อนนะเขาก็ยังอยู่ในท่านั้นน่ะอยู่ในท่านั้นแบบอย่าคือมองมาทางบ้านหนูอะ แล้วเขาก็อืมหนูก็เข้าบ้านไปที่ที่ไม่ได้คิดอะไรมาก แล้วก่อนไปก็คือยังโบกไม้โบกมือนะอะไรเงี้ย
อืม อ่าครับ
คือเขาเขาจะแบบอยู่ในสภาพแบบเหมือนเหมือนคนมากเลยอะไรเงี้ยคือตอนนั้นก็เข้าไปนอน
อืม
เข้าไปนอนลักษณะที่ว่า อืมรู้สึกก็ยังยังคิดถึงอยู่ว่าเออเราไม่ได้เจอกันนานแล้วนะอะไรเงี้ย
อืม
อืมวันนี้จีโชคดีจังว่ายังคิดในใจนะว่าโชคดีด้วยนะโชคดีแต่เออเจอปะนะไม่ได้เจอตั้งนานแล้วเพราะเราไม่ได้เข้าออกทางประตูหน้าบ้านแล้วไง
อืมครับ
นี่พอนอนไปตอนพอตอนเช้าตื่นขึ้นมาก็คือด้วยความที่ปวดหัวไงเรา
อืมอืม อืม
เราคือไปดูบอลแล้วก็ไป <coughs> นั่งดื่มมาด้วยก็คือค่อยๆปวดหัวก็ลงมา ลงมาก็คุยกับป้าว่าเออป้าเมื่อคืนนะหนูกลับบ้านนะหนูเจอ
อืมครับ
หนูเจอป๋าป๋าที่บ้านบ้านตรงข้ามหลับเตียงไม่นอนเลยอะไรเงี้ย ป้าก็อึ้งไปพักใหญ่ๆก็ถามว่าป้าเป็นอะไร
อืม
อึ้งทำไมหรออะไรเงี้ยก็ก็ถามว่าหนูเจอจริงหรอ จริงแต่เมื่อคืนยังคุยกันอยู่เลยอะไรเงี้ย
อืม
ว่า จริงๆนะว่าอย่ามาอำป้าเล่นนะว่า
อืม
ไม่ได้อำหนูไม่ได้อำป้านะอะไรเงี้ยเขาว่า
ครับ
หรอ ไม่อำแน่นะ
อืม
หนูเมื่อคืนหนูไปไปกินกินเบียร์กินเหล้ามาหรือเปล่าว่าอย่างนี้หรือเปล่าอ่ะ มันก็มีนิดหน่อยนะแต่ว่าก็คงไม่ไม่ถึงกับเมาหรอกว่า เออก็สงสัยจะเมาแล้วแหละอ้าวทำไมล่ะเงี้ย
อืมอืม
ไม่รู้หรอว่าป๋าแก เออเสียไปแล้วแล้วเสียไปนานแล้วด้วยนะสักสองสองวันอ้าว
ฮะ
แล้วเมื่อคืนเราคุยก็ยังนึกในใจแล้วเมื่อคืนเราคุยกับใครล่ะอะไรเงี้ย
เหรอ คนที่คุยที่เจอรี่คุยเมื่อคืนนี้
ก็คือคือคนเมื่อคืนนี้แหละ
เป็นคนที่เสียชีวิตไปแล้วเหรอ
ก็คือเป็นคนที่เขาบอกว่าเสียชีวิตไปแล้วจริงๆซึ่งหนูก็ไม่รู้เลย
โอ
ไม่รู้เลยจ้ริงๆว่าเอ้าทำไมอ่ะมันไม่หนูไม่ถึงไม่รู้เลยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
แล้วแล้วคือลักษณะว่าถ้าเกิดหนูไม่รู้ว่าเมื่อ
อ่าฮะ
หนูถ้าหนูไปเจอป้าตอนเช้าหนูไม่ถามว่าเออเมื่อคืนเล่าเรื่องป่าคนนี้ให้ฟังเนี่ย
อ
หนูก็ไม่รู้นะว่าหนูคุยกับคนคนเสียชีวิตไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ืม คือป๋าเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วกี่วันฮะน้องเจอรี่ครับ
หนูก็คง ก็นานแล้วล่ะก็คงประมาณสัก
ก่อนที่เจอรี่จะมาเจอ
ราวๆอาทิตย์
เสียชีวิตไปโอ้โหเหรอ
ใช่ก่อนที่มาเจอนาน
คือเสียอืมอืมอืม
ซึ่งซึ่งเราก็ไม่รู้ไงเพราะว่าเราเราก็ไม่ได้เข้าออกประตูนั้นเวลาเรากลับบ้านก็คือเรากลับบ้านห้าทุ่มอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออ เสียไปนานมาก
แล้วก็ตอนเช้าคือคือไม่ได้ออกนั้นก็คือเราจะไม่ได้เห็นแล้วอะไรเงี้ย
อืม อืมครับ
แล้วแล้วป้าเนี่ยป้าที่อยู่ที่บ้านคือต้องออกไปทำงานเป็นแม่บ้านทำงานตั้งแต่เช้าอะคือเราจะไม่มีโอกาสได้เจอกันเนี่ยเพราะว่าคนที่บ้านจะทำงานสองเวลา
เออ อืม ครับ
อีกคนก็ทำเช้ากลับเย็นกลับหกโมงเย็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วด้วยความที่หนูก็กลัวว่าป้าที่เนี่ยเขากลับหกโมงเย็นถ้าหนูเล่าอะไรออกไปเนี่ยเขาคงจะว่าโอ้ไม่อยากอยู่บ้านแล้วอะไรเงี้ย
เออเออเออ
บอกว่าโอ้หนูก็อำป้าเล่นเหมือนกันอะไรเงี้ย อำจริงๆนะอืมก็ป้าทำไมทำไมไม่ยอมบอกหนูนี่ว่าป๋าแกเสียไปแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อ อื
แต่แต่ในใจหนูโอ้โหใจเต้นมากเลยพี่แบบตัว
ม คือมาทราบว่าตอนเช้านะครับว่าป๋าเอ่อที่เป็นฝรั่งที่คุยกับเจอรี่เมื่อคืนนี้
จ้ะ
เสียชีวิตไปเจ็ดวันแล้ว
เป็นอาทิตย์แล้วซึ่งเราก็ไม่รู้เลย
เออแล้วตอนนั้น อืมแล้วมีความรู้สึกยังไงบ้างไหมว่าป๋าเขาแปลกๆเขาไม่ค่อยเหมือนคนเออยังไงฮะ
ก็มีความรู้สึกว่า มันมันเหมือนกับแบบว่าคือคือเราเราจะเห็นเป็นว่าเออมีคนอยู่คนนะคนนั้นก็คือต้องเป็นป๋า
เออ อืมครับ
เพราะว่าก็คือจะมีฝรั่งคนเดียวที่ยืนอยู่ตรงระเบียงนั้นน่ะ
อืม
แล้วเรื่องของเรื่องที่เขาตายไปเนี่ยที่คือเขาตายตรงนั้นเขานอนอาบแดดแล้วหัวใจวาย
อ๋อ
เขาเป็นจะมีเก้าอี้อาบแดดเขาคืออาบตายคาเก้าอี้เลยอย่างเงี้ยเสียชีวิตคาเก้าอี้คือว่า
อืม ครับ
เอ่อคือนอนเสียชีวิตไปเหมือนหัวใจวายหัวใจล้มเหลวอะไรเงี้ยคือแกเป็นคนที่ค่อนข้างมีอายุแล้วคือแกประมาณเจ็ดสิบแปดสิบแล้วอะค่ะ
อ๋อ โอ้โหก็เรียกได้ว่าอายุมากแล้วนะครับเสียชีวิตจากเอ่อหัวใจล้มเหลว
ก็คืออายุมากแล้วก็คือ เขาเนาะ ใช่ก็น่าจะเป็นแบบนั้น
อือฮึ เสีย
ซึ่ง
บ้านเขาด้วยและตรงบริเวณที่น้องเจอรี่เจอเขาด้วย
ก็คือตรงนั้นแล้วเพราะเขาเขาจะต้องอาบแดดเป็นประจำอาบแดดตอนเช้าเป็นประจำที่ต้องเจอหนูตอนเช้าเช้า
เออ อืมครับ
ซึ่งเมื่อก่อนนั้นคือแล้วหนูก็ไม่ได้เจอเขามานานแล้วเงี้ย
โอ้โห
แล้วก็ก็ด้วยความที่แบบว่าเราเข้าบ้านเขาก็มาพูดคุยกับเราก็โอเค ลักษณะการพูดคุยเขาเหมือนคนปกติเหมือนคุยแบบเนี้ยแต่
อืม
การลักษณะเสียงจะต่างกันเสียงลักษณะเหมือนไม่สบายเหมือนเขาไม่สบายเหมือนคนไม่มีเสียงอะไรเงี้ยพี่
เหรอ
ก็ได้ต้องถามว่าคือไม่ถามเป็นอะไรทำไมดูเสียงไม่มีอะไรไม่สบายหรือเปล่าโอ้ไม่สบายเขาบอกเขาไม่สบาย
อืมอืม คือเจอรี่เห็นเขาแบบชัดเจนเหมือนคนปกติทั่วไปไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรเลยใช่ไหม
คือ คือหนูอยู่ข้างล่างอะเขาอยู่ข้างบนระเบียงซึ่งเขามองลงมาไงแต่เขาลักษณะที่ว่าคือตอนนั้นมันจะอาศัยที่แสงไฟที่ว่าเขาจะไม่มีไฟที่ระเบียงเป็นแสงไฟสลัวๆจากเสาไฟน่ะ
เออ อืมครับ
เหมือนคนไม่ได้เปิดไฟที่หน้าระเบียงคือมายืนคุยอย่างเงี้ย
อืม
แต่เราก็ไม่ได้เห็นเขาชัดมากเพราะว่าเราเป็นลักษณะหันหลังไขกุญแจอยู่เงี้ยแต่ว่าก็คือคุยคือส่งเสียงคุยกันอะไรเงี้ยก็มองขึ้นไป ก็ลักษณะเขาถอดเสื้อถอดเสื้ออยู่แล้วก็ เอาเอาข้อศอกในเท้ากับกับกับระเบียงอยู่เงี้ย
อืมครับ
คือเหมือนตอนคืนก็คือเราจะเห็นเห็นเห็นหน้าไม่ชัดหรอก
เออเออเออ
แต่ก็คือรู้ว่าลักษณะเนี้ยป๋า ก็หลังจากนั้นคือตอนตอนตอนเช้าก็คือมาได้คุยกับป้าเสร็จแล้วคือเรารู้สึกว่าเออใช่เราโดนแน่อะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วเราก็จะ ไม่ไม่ได้ไปบริเวณนั้นอีกเลย
ไม่ไปเลย นะครับอืม
ไม่ค่ะไม่คือเราจะต้องใช้ประตูหลังตลอดเราก็จะไม่ไปถ้าสมมติว่าโอเคเราต้องไปดูบอลกับเพื่อนที่ตอนเด็กก็คือจะอาศัยว่าค้างบ้านเพื่อนไปเลย
อืม นะครับนั่นคือเรื่องราวของวิญญาณของชาวต่างชาตินะครับเป็นฝรั่งนะครับ
ก็